ฝากร้านที่เปิดวันนี้อีกรอบแล้วก็ผลงานด้วยครับ
เออครับร้านนี้ก็ยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะปังหรือว่าอะไรแค่ไหนนะครับ แต่ว่าก็ตั้งใจแล้วก็อยากจะให้น้องๆที่เดินผ่านสยามนะครับ
อืมอืม
หรือว่าคนที่อยู่ทางบ้านก็สั่งกิน Delivery ได้นะครับ
ครับ
ก็เปิดวันที่ สิบแปด ครับ
อืม
แต่ก็ช่วงแรกก็อาจจะถ้าเกิดว่าทำช้าก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าน้องๆก็ยังใหม่อยู่
ยังใหม่อยู่
แล้วก็พื้นที่มันเล็กมาก อันนี้คืออุปสรรคในการทำทำทำร้านครับ
อืม ครับ
ค่าเช่าแพงครับ
ครับ
บอกจุฬาลดค่าเช่าด้วยครับ
ได้ครับเออ
ครับผม
โอเคขอบคุณพี่เบียร์คร
ขอบคุณครับ
ับ
ก็เป็นร้าน spacezoo นะครับผมก็เป็นร้านไก่ทอดเกาหลีที่เป็น signature มากๆนะครับผมกับพี่เบียร์ก็ทำด้วยกันครับผม
เออ เออ
ก็อยากให้ทุกคนมาลองกินนะครับ เปิดวันที่ สิบแปด นะครับผม
อืมตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงครับ
เดือนนี้ อ่าตั้งอยู่ข้างๆเจ๊แดงเลยครับแล้วก็ตรงสยามเลยครับผมตรงข้ามอ่าหอสมุดเนาะ
ครับ อืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนมาลองนะครับ ก็ร้านก็เป็นสีม่วงทั้งหมดเลย
อืม
ถ้าใครเดินอยู่แล้วแบบเจอเอ้ยทำไมร้านนี้มันม่วงจังอะไรอย่างเนี้ยก็คือร้านผมเองนะครับผม spacezoo ครับ
เออมันม่วง เออ ก็คือทำไมต้องเลือกเป็นสีม่วงหรืออะไรเงี้ยการตกแต่งร้านคิวเทจ๋า
อ่าเพราะว่าร้านเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยผมกับพี่บีเนี่ย เจอกันถ่ายคอนเทนต์กันชื่อว่าหุ้นส่วนเกินเกาหลี
ครับ อืม
ซึ่งเราทำมาทั้งหมด ซี ซี บี พี ใช่ทำมาเสร็จเนี่ย ก็พี่เบียร์ก็เสนอว่าเอ้ยเราทำร้านไก่ทอดที่เป็นสไตล์เกาหลีดีไหมเพราะว่าอ่าเราต่อยอดจากคอนเทนต์ที่ทำมาอะไรอย่างเนี้ยจริง ๆ ก็ไอเดียซะส่วนใหญ่เนี่ยเรามาแกะมาจากคอนเทนต์หมดเลยครับผมเป็นหุ้นส่วนเกินเกาหลี
อืม ครับอืม
ก็เป็น spacezoo
ลงทุนไปอะไรเยอะไหมครับคิวคิวเทครับ
ลงทุนไปอะไรเยอะไหมครับ ก็อ่าฝั่งพวกนั้นก็พี่เบียร์ก็เป็นคนดูแลครับผมใช่
อืม
แล้วก็ ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเห็นตั้งแต่แรกเนาะวางไอเดียเตรียมตัวทั้งหมดก็ถือว่าเป็นโอกาสของดีของผมอะที่แบบว่าได้เรียนรู้ธุรกิจกับนักธุรกิจเบอร์ใหญ่เนาะใช่ใช่ถือว่าโชคดีมากครับ
ครับ ครับ อืมเอออ่าฝากเชิญชวนฝากเชิญชวนหน่อยครับใครสที่อยากมาทานครับ
ครับก็ร้าน spacezoo นะครับ เปิดวันที่ สิบแปด นะครับผมเดือนนี้นะครับ ก็อยากให้มาลองกินนะครับ มีเมนู signature นะครับ ชื่อว่า Black Hole Chicken เป็นไก่สีดำซึ่งยังไม่มีรสชาติแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
ครับ อืม
หลายคนก็กินแล้วก็รู้สึกว่าว้าวอยู่
อืม
ก็อยากให้ทุกคนมาลองความว้าวตรงนี้กันนะครับผม
อืม ครับอ่ะ